อ้าวมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ มาดื่มกาแฟมานั่งเล่นชิวๆแค่นั้นเอง เดี๋ยวตามมาชมค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พามาเที่ยวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราบอกว่าตรงนี้ก็พอ ที่นี่ก็คือร้านกาแฟ นะคะ ดูน้ำตก ดูน้ำตก ดูปลาด้วย มุมไหนก็สวยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนสวยทุกมุมเลย มาเที่ยวนะคะ ทุกคนพามาเที่ยว ตรงนี้นะคะ ดูห้องน้ำเขาเหมือนไม่ใช่ห้องน้ำนะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนเดินเดินรอบๆเลยนะคะ พาทุกคนเดินรอบ มีเป็นมุมเลยนะ มุมไหนก็สวย ต้นนี้สวยมากเลย นี่ต้นเฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นไหมต้องเฟิร์นสิเนาะ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นเฟิร์น สวยๆนะคะ ดูเฟิร์นที่จริงบ้านเราก็มีเฟิร์นเดี๋ยวเราจะไปปลูกแบบนี้แหละ โอ้สวยนะคะ ทุกคน สวยๆพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้ ไม่ใช่เฉพาะกาแฟหรอกมันมีทุกอย่างแหละของกิน พามาเข้าป่าเลยนะเนี่ย แล้วเดินอ้อมไปที่เดิมหรือเปล่า ไม่ ตรงนี้ไม่อยากไปเอากลับมาที่เดิมดีกว่า สวยดี พาทุกคนเที่ยวค่ะ อย่าลืมมาชมคลิปนะคะ มีโอกาสก็ได้มาเที่ยวกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปดูชื่อร้านก่อนว่าร้านอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นร้านอะไรนะคะ ทุกคน เนี่ยต้นไม้สวยๆพันไม้สวยๆ ตรงนี้ก็สวยนะ อืม เนี่ยต้นไม้ต้นนี้สวย ดูเวลายอดนะจะเป็นสีเหลืองเลยนะ โอ้ยเนาะแต่ทำไมสวย แต่ต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้ก็สวย สวยมากเลยต้น นี่น่าจะเป็นต้นอะไรเนาะ มีต้นอะไรบ้าง เดี๋ยวดูปลาก่อนนะ ดูปลาก่อน ปลาสวยๆปลาสวยๆปลาสีคอหาง โอ้ยสวยจังสวยจัง อุ้ยตัวสีเหลืองด้วยนะทุกคนสีเหลืองด้วยสีเหลืองด้วยสวย นี่ตรงหน้าร้าน เข้ามาอ้อนี่ไงชื่อ นี่ไงชื่อร้าน ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ